I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ใต้แล้วค่ะ
แม่กรุ๊ปรีวิวลูกเขยหน่อยค่ะ มีคนบอก
แม่กู้รีวิวลูกเขยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็คือติดตามน้องมาเนาะไม่ไม่ติดตามน้องมาก็ น้องก็น่ารักนะชอบที่ความที่เป็นแบบว่า คือเขาชัดเจนอะเนาะคือแบบเขาชัดเจนเขาแบบยังไงอะคือรู้สึกยังไงคือพูดไปเลยเออเพราะว่าคนเราทุกคนอะมันต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะเออชอบที่แบบคือส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบแบบไม่ชอบการสร้างภาพโดยส่วนตัวเนาะที่เหมือนเหมือนเหมือนน้องเนทก็เหมือนกันคือแบบเราไม่ชอบคนที่แบบว่าสร้างภาพคือเขาเป็นยังไงคือเขาก็เป็นแบบนี้เลยเรียวๆแบบชีวิตของฉันน่ะเออฉันไม่ได้สนใจนะถ้าฉันไม่มีฉันก็บอกว่าฉันไม่มีฉันใช้ชีวิตแบบนี้มันคือสไตล์ของฉันเออมันคือสไตล์ของฉันแล้วก็มันคือตัวตนของฉันฉันไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนหรือสร้างภาพให้คนอื่นอะชอบในตัวของฉันอืมถูกต้องไหมคือแบบชอบที่แบบเป็นตัวของตัวเองชอบที่แบบว่าคือไม่สร้างภาพอะค่ะเออง่ายๆเนาะไม่ชอบคนที่แบบว่าสร้างภาพให้แบบนู่นนี่นั่นอืมวันนั้นแค่น้องเนทพูดแค่คำว่าคิดถึงนะเราเขินแทนใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวเองได้ยินแม่พูดไหมเมื่อกี้อ่ะ
แล้ว
อืม
เอ้า
<laughs>
คืออะไรอืม
ทุกคน ตัวเองได้ยินแม่พูดไหมเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งก่อนเขาเพิ่งตื่น
อืมเพิ่งตื่นนะคะยังยัง
ได้ยินครับ
มึนๆอยู่ลูกเขยนะคะล่าสุด
นี่สวัสดีแม่กรุ๊ปหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวปิดก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนบอกว่าอะไรสวัสดีค่ะทุกคนถามว่าอะไรนะไม่ให้ไม่ให้ของขวัญลูกเขยเลยส่งไปให้แล้วนะคะเป็นกระเป๋าค่ะ
เพิ่งตื่นเลยนะคะทุกคน เขาเพิ่งตื่นนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูไม่ได้แกล้งหนูแค่อยากให้แม่ อยากให้เขาได้ฟังว่าแม่พูดถึงเขายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อใช่เพราะว่า
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากัน ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะ I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ